โปรตีนสองตัวนี้ค่ะจะเหมาะกับสาย healthy มาก เพราะมันทำให้เราผิวสวย อิ่มนาน แล้วก็เป็นไฟเบอร์ช่วยขับถ่ายด้วย
ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นแค่หนึ่งกล่องแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
เวย์โปรตีนของเราเนี่ยก็จะโดดเด่นเรื่องของรสชาติ ก็คือโกโก้ทานง่าย
สวัสดีค่ะ ก็กิ่งนะคะ เป็นเภสัชกรหญิงด็อกเตอร์นะคะ เป็นเบื้องหลังนะของการคิดค้นสารสกัดที่ยอดเยี่ยมที่อยู่ในกล่องของคุณดี ในสูตรเนี่ยค่ะ มีสารทั้งหมด สามสิบ ตัวนะคะ คือแบ่งเป็น ห้า หมวดหมู่หนึ่งซองพลังงานน้อยมากค่ะร้อยต้นๆเองค่ะ คือน้อยมาก
อุ้ย
ตอนนี้เราก็จะซีเรียสมากว่าเฮ้ยโปรตีนวันหนึ่งเราต้องกินเท่าไหร่เพื่อให้มันมีกล้ามเนื้อ
เท่าไหร่เออ
เออ
กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะไปเผาผลาญไขมัน ถ้าเรากินโปรตีนไม่ถึงกล้ามเนื้อมันก็จะสร้างได้ไม่ดี
เออ
อย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะกินโปรตีนให้ถึงหนึ่งวันเนี่ยคืออกไก่ไข่ต้ม โอ้โห
ก็ถ้าเทียบเทียบเนี่ยไข่ขาวฟองหนึ่งเจ็ดแปดฟอง คือเราอะค่ะมีความเข้าใจว่าตอนนี้ค่ะเทรนด์ของคนอะดูแลสุขภาพมากขึ้น คือมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าได้โปรตีนอย่างเดียว เราเล็งเห็นว่าคนส่วนใหญ่ค่ะเร่งรีบ
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยได้ทานสารอาหารที่ครบถ้วนในสูตรเนี้ยคือต้องบอกก่อนว่าตัวที่สร้างกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดก็คือโปรตีน
อ่ะ
isolate แต่ว่าเรามีโปรตีนสองชนิดก็คือมาจากถั่วเหลืองและถั่วพี
อ่ะ
ซึ่งนำเข้าจากเบลเยียมแล้วก็อเมริกา
นั่น
ซึ่งโปรตีนสองตัวนี้ค่ะจะเหมาะกับสาย
นี่
healthy มาก เพราะมันทำให้เราผิวสวย อิ่มนาน แล้วก็เป็นไฟเบอร์ช่วยขับถ่ายด้วย
โปรตีนบางยี่ห้อเนี่ยท้องจะผูก
แล้ว ใช
แต่ของเราคือท้องไม่ผูก
่
ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นแค่หนึ่งกล่องแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
กล่องหนึ่งคือ สิบสอง ซอง คือจะบอกว่าเวย์โปรตีนของเราเนี่ยก็จะโดดเด่นเรื่องของรสชาติ
อ่า
ก็คือโกโก้ทานง่าย เพราะว่าหน่อยเป็นคนที่ทานยาก
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทานอะไรก็แล้วแต่ก็จะต้องให้ได้คุณประโยชน์ที่ครบถ้วนแล้ว แถมทานง่ายอร่อยด้วย
อ่ะ
คือดูแลสุขภาพด้วยครอบคลุมทุกอย่างแล้วรสชาติดี
เออ